กรมธนารักษ์ชวนสะสมเหรียญที่ระลึกวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณจำเริญโพธิยอดนะครับ ท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ ท่านก็บอกว่าเนื่องในโอกาสวันเด็กของไทยนะครับ ซึ่งปกติก็จะตรงกับเสาร์ที่สองของเดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทุกปีนะฮะของเดือนมกราคมนะฮะ
อืม
วันเด็กแห่งชาติปีนี้ตรงกับเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม ผลิตเป็นเหรียญ Q Pro Nickel นะครับ จำหน่ายพร้อมตลับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตรราคาเหรียญละ
อืม
ยี่สิบ บาทนะครับ
ค่ะ น่ารักเลยเออใช่ค่ะ
น่ารักโมเดิร์นมากนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นรูปเด็กๆนะฮะ เป็นวาดแบบลายเส้นแบบสไตล์โมเดิร์นน่ะ
ค่ะ
มีแมวน้อย <laughs> ยืนเกาะอยู่ด้านหน้านะครับ กับกล่องกับลัง แล้วก็มีการถือธงเป็นโจรสลัดนะ
อืม
ปิดตาข้างนึงอีกคนนึงเอากระดาษมาพับทำเป็นกล้องส่องทางไกล มีท้องฟ้า มีดวงดาวนะฮะ มีพระจันทร์นะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ เขียนว่าวันเด็กแห่งชาติ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด พร้อมด้วยคำขวัญของท่านนายกนะครับ สลักข้างล่างว่ากองกระสาก